คือ Awakening Mix นะครับ เป็นหินที่พลังสูงพลังดี ช่วยกระตุ้นด้านจิตวิญญาณด้านทางโลกพร้อมๆกัน รองเป็นรองก็แต่ Starseed เท่านั้น Starseed คือหินที่พลังดีที่สุดในร้านผมเอ่อแต่ว่าอันนี้คือเป็นรองแค่ Starseed เท่านั้น เพราะว่ามีอุกกาบาตห้าชนิดในเนี้ย ก็คือมี หนึ่ง Colombianite สองซินตามณีสาม Arcanimite สี่ Tektite สี่สี่ตัวแรกนี่เป็นหินอุกกาบาตตระกูล tektite ทั้งหมด แต่ว่าซินตามณีจะมาจาก ยู เอส เอ รัฐอาริโซนา Colombianite มาจากโคลัมเบีย Arcanimite มาจากอินโดนีเซียตระกูล tektite หมดเลย tektite นี่คือ Tibetan tektite มาจากแถวอินโดจีนเรา แถวไทยแถวพม่าสรุปเป็นห้าชนิดกีเบียนตัวหนึ่งกีเบียนเราใช้กีเบียนสีดำนะครับ ปกติจะไม่เจอกีเบียนสีดำอันนี้คือสั่งพิเศษมา ก็จะเป็นกีเบียนสีดำให้มันเข้ากัน โทนนี้จะเป็นโทนเคร่งขรึมสีดำ คุณป้าแพมเขาเรียกเส้นนี้ว่าเส้นอัศวินดำนะอัศวินดำ เอ่อ Starseed จะเส้นคือเส้น Light Warrior Starseed คือนักรบแห่งแสงสว่าง แต่นี่คืออัศวินดำ จะเป็น โทนที่ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้แล้วออกโทนเคร่งขรึมเข้ากับทุกสภาวะทุกทุกทุกสถานการณ์ของของชุดของเรานะ พลังจะออกแนว grounding อยู่บนโลกให้กับเรา เพราะว่าหินหลายตัวอย่างเช่น tektite มันมีนอกจากตัวอุกกาบาตแล้วจะมี shungite มี black moonstone มี silver obsidian มี mystic merlinite มี black auralite ยี่สิบสาม มี sugilite คือทั้งหมดที่จะออกแนว จิตวิญญาณ แล้วก็ grounding แล้วก็ปกป้องพลังงานลบ แล้วก็เคลียร์พลังงานออร่ายกระดับพลังงานออร่าเรา แล้วก็เร่งพัฒนาการทางจิตวิญญาณของเรา เช่นเร่งเร่งพัฒนาการทางการตื่นรู้ของเรา Mystic Merlinite เนี่ยชื่อเสียงมัน จะออกแนว ตื่นรู้อย่างฉับพลัน ชื่อเสียงมันนะ ออกแนวตื่นรู้ฉับพลันเเมื่อเราทำสมาธิกับเขาถึงระดับ critical ระดับหนึ่งระดับที่มันจะถึงการตื่นรู้ฉับพลันได้นะครับ จะประมาณนั้นคือเส้นเนี้ยก็เลยตั้งชื่อว่า awakening จุดประสงค์หลักคือเพื่อปลุกกระตุ้นให้คนที่ ฝึกจิตฝึกอะไรอยู่เนี่ยตื่นรู้เร็วขึ้น ตื่นรู้ ด่วนเร็วขึ้น แล้วก็อะไร ศักยภาพทางจิตด้วยนะ ก็จะถูกเปิดมากขึ้นอะไรเงี้ยโดยเฉพาะ sugilite mystic merlinite auralite ยี่สิบสามพวกเนี้ยแล้วก็อุกกาบาตสี่ห้าอย่างเนี่ยมันออกแนวสื่อสารกับ นอกโลกนอกเอ่อมิติที่สูงกว่าพวกนั้นด้วยครูบาอาจารย์ด้วยอะไรอย่างนั้น being ทั้งหลายแหล่จากดาวต่างๆด้วยนะครับอันนี้คือเป็นรองเฉพาะ Starseed เท่านั้นเพอเพอสูสีกันได้ทำไปนั้นเนี่ยเพราะว่าที่ว่าเป็นรองเพราะว่า หินหลายหลายตัวมันก็ ช่วย grounding ช่วยผ่อนความแรง เอ่อไม่ใช่ผ่อนความแรงแล้วช่วย คือดึงพลังงานจากสูงๆอ่ะลงมากาวกับพื้นมันก็เลยทำให้พลังมันเหมือนไม่พุ่งมากแล้ว Starseed มันไม่มีอะไรดึงให้นะ Starseed นี่จะออกแนวพุ่งซะส่วนใหญ่มันก็เลยเป็น ก็เลยเรียกว่าเป็นรองเฉพาะ Starseed เท่านั้นในบรรดาหินทั้งร้านของผมเนี่ยตัวนี้ตัวที่สองนะ